กินอะไรจ๊ะ
ระยะทันที
โชว์ออฟเรา
เอาไม่ถ่ายไม่ถ่ายค่ะแม่ไม่ถ่ายแม่ไม่ถ่าย
พี่เอ็ม
เอาถ่ายตรงนู้นอันนี้ไงแม่หันถ่ายไม่จิ้มครีมแล้วเหรอไม่เอาแล้วเหรอ
จิ้มจิ้มเร็วจิ้มเร็ว
อุ้ยตายลูก
นั่นแหละของแท้
ไอ้ไรนั่น ถ่ายวิดีโอไปดิ ตายดู ถ่ายวิดีโอ
เร็ว
ระวังหล่นนะระวังหล่นนะ
เร็ว
ระวังหล่นนะ
นั่นไง
อร่อยไหมคะ น้อง Aim อร่อยไหมคะ ชอบอ่ะไม่อร่อยเหรอแล้วไม่อร่อยแล้วจะจิ้มอีกไหมเนี่ย เอาอีกไหมคะ ไม่อร่อยแล้วจะจิ้มอีกไหมเนี่ย
เสื้อลุง ซื้อมาถูกใจมากเลย
นี่ไปจบ
ไหนไหนบอก
เอาอย่าจิ้มลงไปเลย
ไหนบอกว่าไม่อร่อยไง
น้อง
พี่ต๋อมเดินเก้าอี้ให้ลูกหน่อย
น้องไปเหลือให้คนอื่นกินบ้างอะน้อง
ไหนบอกไม่อร่อยไง
รอนะเดี๋ยวเปิดตา รอแล้วทำอะไรตามตอน
ไม่กินอะไรอะลูก
วางไว้วางไว้ก็ไม่กินก็วางไว้วาง
บอกว่ากอดคอกับสาวที่ไหน
อุตส่าห์ไปเรียกเลย
เอาไปลงเฟซบุ๊ก
ไหนบอกไม่อร่อยไง
ไม่อร่อยลูก
<laughs>